สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมกระบะออโต้4ประตูดีเซลมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Toyota Tiger นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซลคอมเร็วนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงสวยๆเลยครับ ปี 2003 นะครับ คันนี้ 149,000 บาทนะครับ รับประกันว่าสวยจริงไม่จกตาแน่นอนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นตัวยกสูง 4 ประตู Toyota Tiger นะครับ คันนี้เครื่อง 2005 ดีเซล Common Rail D4D ครับ กระบะออโต้ 4 ประตูนะครับ ขับสบายเลยครับ ขับไกลได้เลยครับ รับรองว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ กระบะออโต้ 4 ประตูนะครับ 149,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ไว้ใจได้ความทนทานเลยครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เบาะหนังสมบูรณ์สวยๆ สภาพงามๆมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ รีบจับรีบจองเลยนะครับ รับรองว่าจอดไม่นานแน่นอน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย ใครสนใจอยากได้กระบะออโต้นะครับ มาแล้วครับ ปี 2003 เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ หาเอาไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสวยเต็ม สภาพงามๆนะครับไมล์ 334,000 กิโลเมตร ไมล์แท้นะครับ ถือว่าใช้พอดีพอดีเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2003 นะครับ ถือว่าใช้น้อยซะด้วยซ้ำนะครับ กับสภาพและราคานะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าได้รถสวยๆไปใช้งานแน่นอน คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดเช็คให้เรียบร้อย สมาชิกรอรับรถที่บ้านได้เลยครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ ทนทานไว้ใจได้อะไหล่หาง่ายสบายใจแน่นอน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ รีบพิจารณานะครับ รับรองว่าสวยจริงสภาพสุดคุ้มแน่นอน ราคา 149,000 บาทนะครับ เปิดราคานี้เลยนะครับ รับรองว่าสวยคุ้มจบแน่นอน กว้างขวางนั่งสบาย ขับไกลได้เลยนะครับ คันนี้เป็น D4D นะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เป็นตัวเทอร์โบนะครับ สวยๆ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ รถสภาพงาม พร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกพื้นที่นะครับ ซื้อแล้วโอนไม่ได้ ซื้อคืนแถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ สวยๆนะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ทุกระบบใช้งานได้ ช่วงล่างไม่ดังครับ ใช้งานได้สวยจริงไม่จกตานะครับ จัดส่งทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทย รีบโทรเจรจาสอบถามเลยครับ จองได้ทันที กล้าการันตีว่าถึงบ้านทุกคนครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ โทรเจรจาค่าส่งแล้วก็คิดตามจริงนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับที่มีนบุรีครับ